อาวัตตี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ พี่ช้างเอาสายเด็ดนะคะ สายเด็ดสายแข็งเอามาฝากท่านผู้ชมจะเป็นเทียบชนหน่วยบนกันนะคะ มาเรามาคำนวณกัน ขอประกันคำเตือนสักนิดนะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ใช้ดุลพินิจของท่านตัดสินใจเอาเองนะคะ คำนวณตามสูตรเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ ถ้าพี่ช้างตั้งใจนั่งสมาธินะ พี่ช้างก็ได้นะแต่ การนั่งสมาธิมันยากยากที่จะนั่ง จริงๆความจริงมันไม่ใช่ยากเท่าไหร่หรอกใจคนเรามันไม่อยากนั่งไงท่านผู้ชม อ่า เอฟ ซี ถ้านั่งนะมันก็ได้นะ ได้บุญด้วย มาเราคำนวณกันหลักแสนนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะนี่ก็จะเป็นเลข ข้อสามนะคะ สองบวกห้านะคะสองบวกห้าบวกหนึ่งก็เป็นแปดนะคะบวกเก้าก็เป็นเจ็ดใช่ไหมคะเจ็ดแปดเก้า แล้วก็บวกสามแต้มก็ได้สองนะคะ ส่วน นี้ก็จะเอาสองมาวางค่ะสองสามสี่แล้วก็บวก บวกสี่เอ้ยไม่ใช่ บวกสามแต้มนะคะก็เป็นเจ็ดนะคะ อ่ะเป็นแบบนี้นะก็ชนกันกี่ตัวชนกันสองตัวนะคะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวพี่ช้างเอาไปวางนิดนึง อ่ะมาดูงวดที่สองกัน คำนวณเสร็จชนกันประมาณนี้นะ อ่ะชนกันประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมชนกันสองตัวเราก็ติ๊กแค่ตัวที่ออกก็พอค่ะ มาดูงวดที่สองกัน สามบวกห้านะคะ บวกหกค่ะ ก็เป็นสิบสี่นะคะท่านผู้ชมลงท้ายเลขสี่ สี่บวกห้าก็เป็นเก้านะคะ ใช่หรือเปล่าลองดูนะคะ เอาเก้ามาวางค่ะ เก้าศูนย์ หนึ่งกี่แต้ม สามแต้มแล้วก็เป็นสี่อย่างนี้นะคะ พอบวกตัวนี้ห้าแต้มก็เป็นสองไงคะหรือว่าบวกตัวนี้สามแต้มก็เป็นสี่อย่างนี้นะคะ ก็เรามาดูตัวนี้กันนะ เอาเลขเก้ามาวางค่ะ เก้าศูนย์นะคะ ใช่ไหมคะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สี่อย่างนี้โอ้โหเหมือนกันทั้งหมดเลยท่านผู้ชม <laughs> เหมือนกันทั้งหมดเลยงวดเองวดที่สองนะคะ กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ตายแล้วค่ะ สี่ตัวเลยค่ะ อืม มาเราเอาแค่ตัวนี้ก็พอค่ะ แต่แบบนี้แต่ก็มาชัวร์ไงคะมาชัวร์มาแน่นอนนะ ถ้าชนกันเยอะๆแบบนี้นะคะ มาดูงวดที่สามกันนะคะ งวดที่สามนะมา บวกหกเดี๋ยวพี่ช้างจะมาให้ดูสามตัวบนสรุปทุกทุกตัวนะคะจะมาให้แล้วก็มีสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ อ่ะหกบวกสองก็เป็นแปด บวกห้าก็เป็นสิบสาม บวกสี่ก็เป็นสิบเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า สองนะคะ อ่าตัวนี้ก็เอาเอาแปดมาวางค่ะ แปด เก้า ศูนย์ สามนะคะ อ่าชนกันกี่ตัวหนึ่งตัว สองตัว อ่ะชนกันสองตัวนะงวดนี้ ก็ยังชั่วหน่อยนะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไป งวดนี้นะ หนึ่ง บวกศูนย์บวกหกไม่ไม่ใช่บวกศูนย์บวกห้าก็เป็นหกนะ หกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามค่ะท่านผู้ชม เอาสามมาวาง สี่ ห้า อ่าแล้วก็แปดนะคะ แล้วก็อันนี้เอาหนึ่งมาวางค่ะ หนึ่งสอง สาม แล้วก็หกนะคะ อ่าชนกันกี่ตัว หนึ่งตัว ไอ้มีแค่ตัวเดียวเฮ้ย อืมงวดที่เพิ่งออกไปเนี่ยมีแค่ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม อืม ถ้ามีตัวเดียวแบบนี้ท่านผู้ชมเอ่อ เอฟ ซี ต้องเอาไปใส่สิบหน่วยหรือร้อยด้วยนะ เราก็ต้องเผื่อไว้หน่อย เผื่อไว้ก่อนนะคะ อ่ามาดูงวดที่จะออกนี้ค่ะ งวดที่จะออกนะคะ หลักแสนนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นสิบสาม บวกหกก็เป็นเก้าค่ะ เก้า ศูนย์หนึ่ง สี่ค่ะ อ่ะมาดูตัวนี้ ห้านะคะ ห้าหก เจ็ด ศูนย์อ้าว อ่าชนกันแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ แต่ก็แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ช้างเอาให้ดูแป๊บ อ่ะเราแต้มสีไว้ก่อนเลย ต้องมา ต้องมาแน่นอนนะคะต้องมานะคะ ยังไงยังไงก็ต้องมานะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดู เอาให้ดูแป๊บนะคะ อย่างเช่นอย่างเช่นอันนี้หลักหน่วยเทียบชนกันใช่ไหมคะนี่หลักหน่วยเทียบชนกันนะ หลักหน่วยเทียบชนกันนะอ่ะ สมมุติว่านี่จะเป็นหลักหน่วยเทียบชนกัน นี้จะชนกันตัวนี้แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เราก็ต้องเอาเผื่อนิดหนึ่งนะคะตัวนี้เราก็ต้องเป็นตัวกันนะคะ เอาไปกันนิดหนึ่งนะไม่ใช่ว่าใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะเราก็ต้องกันตัวนี้นิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็ยังเป็นเลขศูนย์อยู่เลยนะคะหลักหน่วยนะคะ นี่จะเป็นสามตัวบนที่เราจับคู่ตรงนั้นนะคะ อ่าหวยพัฒนาลาวออกไปวันนี้เป็นตัวนี้เห็นไหมคะท่านผู้ชมแต่ของเขาออกไปเป็นห้าหนึ่งนะคะเห็นไหมคะพี่ช้างเคยพูดตลอดเลยว่าสรุปเลขสองตัวสองตัวของพี่ช้างไม่ว่าจะเป็นล่างหรือบนอ่ะเขาไปออกตลอดเลยค่ะท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าหวยของไทยก็จะออกแบบนี้นะเขาไปออกตลอดเลยอ่าอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมีศูนย์กับห้าใช่ไหมคะหลักหน่วยนะ หลักหน่วยบนนะคะ อ่าหลักหน่วยบนนะคะ แต่หาว่าท่านผู้ชมจะเอาแค่สองตัวบนแบบนี้ก็แล้วแต่นะอันนี้จะเป็นเอาเอาเผื่อเอากันไว้นี่ก็มีเลขห้าเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ อ่ะพี่ช้างเอามาให้ดูทุกตัวเลย นี่จะเป็นสองตัวล่างนะคะอ่ะอยากจะแคปแคปก่อนนะคะอ่ะแคปก่อนเดี๋ยวให้ดูให้แคปก่อน อ่ะนี่จะเป็นสองตัวล่างตัวเด่นนะคะตัวเด่นทั้งหมดเลยนะไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบิ้ลเผื่อเผื่อไปนิดหนึ่งนะคะนี่ก็ท่านผู้ชมอยากจะกลับเผื่อก็กลับเผื่อนิดหนึ่งก็แล้วแต่นะคะ อืมเราไม่รู้ว่าเขาจะขนาดขนาดงวดที่แล้วเราก็บอกว่าตัวตรงนะเขาก็ยังมาตัวกลับเลยนะ อ่าส่วนอันนี้จะเป็นตัวกันค่ะท่านผู้ชมสองตัวล่างตัวกันนะคะ อ่าแคปไว้นะ นี่ก็จะเด่นทั้งหมดเลยตัวอ่ะเดี๋ยวติ๊กนิดนึงนะ ติดติดหนึ่ง เด่นทั้งหมดอ่ะท่านท่านผู้ชมพี่ช้างก็ไม่รู้จะเอาตัวไหน ก็เด่นทั้งหมดเนี่ยค่ะเอายังไงดี อืม แต่หนึ่งห้าเราไม่มีเนาะในนี้เนาะ อ๋อนี่เป็นสองตัวล่างลืมไปขอโทษขอโทษ อ่าประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้อันนี้ก็ความจริงนะ เอาไว้ก่อนเอาไปก่อน นะนี่เด่นทั้งหมดอะค่ะท่านผู้ชมกี่ตัวสองสี่หกแปดตัวอันนี้ก็ตัวเบิ้ล ก็สิบเอ็ดตัวนะคะส่วนนี้ก็ตัวกันนะ นะคะว่าอยากกลับเผื่อก็แล้วแต่นะคะ ตัวกันนี้ ก็แล้วแต่เอาอันไหนก็แล้วแต่นะถ้าตัวกันนี้ก็ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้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 นะคะ การเผื่อนิดนึง เนี่ย อันนี้ไม่ได้เอามาใส่ตรงนี้เลย ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้จะเป็น นี่จะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อ่ะ หลักสิบของเราทำไมถึงเยอะแยะมากมายแบบนี้เพราะว่าแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน อีกสูตรหนึ่งชนกันที่หนึ่งกับสองนะอีกสูตรหนึ่งก็คือชนกันที่สี่กับห้านะ อีกสูตรหนึ่งก็จะชนกันที่เลขหกกับหนึ่งนะคะ อ่าเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยไปจับคู่เอาเองนะคะ ชอบก็ไปจับเอาเองนะบางท่านก็อาจจะจับไม่เป็นเดี๋ยวพี่ช้างจะบอกนิดนึงบางท่านก็จับเป็นนะ สมมติว่าเราเราเราจะเอาตัวเก้านี้นะเก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งห้าอย่างนี้นะคะ ไอไอไอที่พี่ช้างบอกไอท่านที่จับไม่เป็นนะคะท่านที่จับเป็นก็น่าจะเข้าใจเดี๋ยวเราแป๊บนะท่านที่จับเป็นพี่ช้างเดี๋ยวจะเอาสามตัวบนให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ เอ้ยไม่ใช่สองตัวบน อ่าแบบนี้นะคะเก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งห้าเก้าสองศูนย์เก้าสองห้าอย่างนี้นะคะเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ห้าอย่างนี้เสร็จแล้วก็ค่อยเอาตัวนี้มาจับคู่นะคะ น่าจะเข้าใจเนาะโอเคนะอ่าเดี๋ยวพี่ช้างให้ดูสองตัวบนค่ะ อ่ะนี่สามตัวบนสรุป ทุกสูตรนะคะเอามาใส่วางไว้แล้วนะมีกี่ตัว มีกี่ตัวเดี๋ยวให้ดู อ่ะตัวเด่นๆนะคะ ตัวเด่นๆเอาตัวไหนอีก ก็ความจริงก็เด่นทุกตัวที่เอามาใส่ในนี้ท่านผู้ชม ก็เด่นทุกตัว อืม ก็เด่นทุกตัวเอายังไงดี <laughs> ติ๊กไปหมดเลย <laughs> มีแต่ตัวนี้ไม่ได้ติ๊กนะ อ่ะ เอาประมาณนี้ เออ นี่ก็ไม่ได้ติ๊กนะ กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตัว อ่ะ ที่ไม่ติ๊กก็มีแค่สองตัวเองนะคะ นี่สามตัวบนนะคะ สามตัวบนตัวเด่นนะ กลับด้วยนิดหนึ่งหาว่าชอบ หาว่าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ อ่า ส่วนตัวกันนะคะ ส่วนตัวกันก็มีตัวนี้นะคะ ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะคะ สามตัวบนตัวกัน อันนี้ก็จะเป็น สองตัวบนตัวตัวเด่นนะ ตัวเด่นนะ อ่ะ ไปยังไง อืม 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 มีกี่ตัว สอง สี่ หก แปด เก้า มีแต่ตัวเดียวเนี่ยที่ไม่ได้ติ๊กนะ อ่า มีสิบตัวแต่ติ๊กไปเก้าตัวนะ อ่า หาว่าชอบก็กลับเผื่อนิดหนึ่งนะ เอา เอาตัวใดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมละค่ะ นี่ก็จะเป็นสองตัวบนตัวกันนะคะท่านผู้ชม ไอ้ทำไมมันเบี้ยวแบบนี้นะ อ่า นี่จะเป็น อ่า เดี๋ยวแคปอันนี้เดี๋ยวมันมองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ นี่จะเป็นสองตัวบนตัวกันนะคะ นี่จะเป็นตัวเบิ้ลตัวเบิ้ลตัวเบิ้ลเบิ้ลเห็นไหมคะ นี่ก็มีแค่กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่เองนะ หาว่าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงโชคดีกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ